ครับขอกราบสวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ทางบ้านทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ทางช่องโอปอพารวยปอพารวยปอยีไตนะครับผมครับวันนี้เราอยู่ที่ป่าช้าเนาะครับวันนี้เราจะมาทำพิธีขอนะขอโชคขอลาภกันนะครับน้องงวดที่แล้ว เออเขาได้โชคได้ลาภกันนะครับผม เขามาขอกันที่นี่แหละครับ เอฟ ซี ครับผมวันนี้ทางช่องก็ได้มีโอกาสได้มาเนาะครับใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับผมทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะฮะวันนี้ลูกหลานก็ไม่ได้มาลบหลู่เนาะลูกหลานก็จะมาถ่ายทำตัวแนวทางฝากพ่อพ่อแม่แม่ทางบ้านนะครับผมวันนี้ก็ต้องกราบขอบพระคุณนะครับหลวงปู่นะฮะหลวงปู่วัดป่าช้านะครับสามตัวนะครับปู่สามตัวตรงนะครับวันนี้ท่านก็จะมาทำพิธีขอโชคขอลาภให้นะครับผมก็กราบอนุโมทนาบุญนะครับผม โอเคครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเนาะเดี๋ยวเราจะเข้าไปชมพิธีนะครับจะทำแบบไหนเดี๋ยวเรามาลุ้นมารับชมรับฟังไปพร้อมๆกันครับ
อ่าขอเจริญพร
ครับวันนี้ปู่มาทำพิธี
อันนี้
ขอโชค
ขอโชคขอลาภ
ขอโชคขอลาภ
เออที่
นะครับ
ที่
อ่า
นี่ป่าช้านี่แหละป่าช้าเมมนี่แหละ
ป่าช้า คือ
ป่าช้าบ้าน
คือคืออ่ะ
บ้านบ้านอะไรมูจะ
คือว่าเราจะขอ
อืม
เพื่อจะไปสร้าง
อืมเพื่อ
สร้างอะไรครับปู่ครับ
ไปทำศาลาไปมุงหลังคา
ไปมุงหลังคา
อืมศาลาใหม่
ก็เลยมาขอที่ ป่าช้านะครับเนาะเดี๋ยวเราจะไปร่วมพิธีเนาะจะเป็นตัวไหนเนาะปู่เนาะ
ใช่ อืม อืม
ครับเดี๋ยวตามเอดมินมาครับผม จะเริ่มทำพิธีแล้วนะครับเนาะครับเดี๋ยวให้ให้ เอฟ ซี รออีกสักครู่หนึ่งนะครับผม เดี๋ยวทางเอดมินก็จะ พาไปรับชมนะครับจะได้ตัวไหนเดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับผม
นาคหะเนเหหะวัตุมิเกเต ภุมมาจยันตุเทวาสรทรวิสเมยคคันธพนาคา ติทันตาสันติเกยังมุนิวละวจนังสาทโวเมสุนันตุ ธรรมสวนกโลยมทันตาธรรมสวนกโลยมทันตา ธรรมสวนกโลยมทันตา มาบอกไหม เออมื้อนี้สิมาขอโชคขอลาภขอ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
เขียน ไปเรียนเลยบัด ครับมาแบบเก่าคือเก่าเลยเด้หยิบปุ๊บก็คือตัวเก่าเลยเลขก็เก่า บอกอื่น เอาสามตัว สองตัวพอดีเพชรตัวเก่า
อืม
ตัวเก่า
หกสองตัวหกหก
ตัวเก่าเอาว่าตัวเก่า
อืม
หกศูนย์นี่ หกศูนย์
อ๋อ
เรียกล่างสองศูนย์หกศูนย์ตัวเก่าหกหก
หกศูนย์เหรอครับ
อืมเพ่งที่ตลอดได้ได้
หกศูนย์เก้าศูนย์หกหกเนาะปูเนาะ
มาออก มาออกดู
โอ้น้ำร้อนเลยว่ะ
ที่สามพ่อเลย
คือตัวที่สามใช่ไหมครับ
ตัวที่สาม ได้แล้ว อืม
เป็นเองเนี่ยเรียนสิเรียนแห้งสม
อืมมันเป็นอย่าง
ภูมิหนึ่งก็ยังขึ้นครับคนนี้ จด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 แล้วมันขึ้น ถ้าตัวนี้ที่สามเนี่ยถ้าหักมาเป็นหูเลยเป็นตัวใด ตายฮะบอกมาได้ปูเด้อ ให้ส่งกันมาน้ำกัน ให้แผ่เมตตากัน อิมินาปุญญกัมเมนะอิมินาอุทิเสนะจิปังตุระเปเตปตนุปทานะเจตนังยสันติธัมมายาวานิปานาโตมังนันตุสัพพะปะนิหายปะตุปะเปเตอุทิตังยาตุนิคุม มาลาละมะมะตุนจานินมะตุมปัจเจกพุทโธสังโฆเตสุตมานุปามินานุปัสสังคันตุมา
หืม มันก็ยาวแต่ตัวนี้ ย่ำเนาะ
ตั้นหยุดตั้นหยุด ตั้นหยุดเต้นเดี๋ยวหยุดก่อน
นี่
ตั้นหยุด
นี่คือเหล็กหนึ่ง
ค่ะถ้าปูสิตีเนาะค่ะเนาะขันน้ำมนต์เนาะ
อืม อืม
หรือว่าเก้าหกซะบ่ละปูเนาะ
โอ้หมุนอยู่หมุนอยู่เดี๋ยว
น้ำหมุน
คือจังเลขเก้าเลขหกเลยค่ะ
หมุนอยู่หมุนอยู่ ยังไม่หยุด เดี๋ยวยังไม่หยุดเด่น ตัวสามตัวสามหมุนมาดูตัวสาม ผู้ เจ้าของที่ของภูมิทางภูมิที่เด้อตัวสามตัวที่สามมาดู ให้หมุนมาดูหลานมึงดู
ได้มาสองตัวแล้วใช่ไหมครับปู่หกหกเนาะ
อืม
หกศูนย์เหรอครับ
อืม หกหกสองตัว
หกหกเก้าบ่จ้า
จังว่าเมืองตัวนี้มา
อืม
เดี๋ยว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 ผมจับ
นี่นะ
ให้มือไปใกล้
ยังเศร้ายังเศร้าเศร้าละ
กำลังมาขนลมมาบุยเปิดลมมัน
คาถานี่ว่าท่านใส่ห้องท่านใส่เด่น
ให้ก็
ลองคาถามึง
ให้ติดให้ติดไอ้ก็
<laughs> คาถาเอิ่นเอิ่นวิญญาณ
ให้ติดปุ่นให้ติด
อืมปู่
อืม
ไอ้
ปราสาทเพิ่นว่า
หกเก้าหกหกหกศูนย์
เอิ้นคาถา
อืม
คาถาเอิ้นวิญญาณบ่จ้ะ
แม่นคาถาเอิ่นวิญญาณมาบอกเลย
มาบอกเลขว่าซั่นปู่ปราสาทเพิ่นว่าเนาะ
อืม อันนี้คาถาเอื้อนวิญญาณนะครับปู่
อืม
โอ้ ครับ
ยังบ่หยุดเด้อยังบ่หยุดเด้อ
ถ้าหยุดเลย
ยังไม่หยุดนะครับเดี๋ยวไปดูครับดูตัวเลขกัน นี่นะครับ
มันหยุดแก
มันงามอยู่
เจ็ดครับครับ
หืม
เจ็ดหก
อืม
หักหัวหรอ
ห้าหัวตัวนี้
ก่อนอื่นขออนุญาตเจ้าที่เจ้าทางเนาะค่ะเนาะ
เจ็ดหก
เจ็ดหก
เอาสารมาเอายอดวิวเด้อ มานำแนวทางให้ เอฟ ซีกลางปราสาทให้โชค
เจ็ดหกศูนย์ก็ได้
แม่น
ให้มาให้ปัง
ศูนย์ก็ได้ศูนย์เจ็ดก็ได้
นี่ รอมันหยุดก่อน
ให้ยอดวิวดีๆปังๆเด้อ
อืม
เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์ให้เบิก
ตัวไหนครับปู่
หน้าขี้เบิกทรัพย์พารวยนี่เด้อค่ะ
เป็นเจ็ดก็ได้ศูนย์ก็ได้เนี่ยมันก็ลอง
เจ็ดก็ได้ศูนย์ก็ได้
อืมนี่มันเป็นเลขตัวเดียว อืม
รอมันหยุดก่อนเดี๋ยว
หยุดหยุดกัน
ถ้าหยุดปุ๊บนี่ตอบได้อยู่ มันหยุดแต่รอหยุดกันถ้าหมุนจอก็คือศูนย์ถ้าหมุนบ่จอก็คือ เจ็ดหก
เจ็ดหก ศูนย์เจ็ดหกอย่างนี้เหรอครับปู่
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวมันสีโลกมันสีเศร้าแล้ว
สามตัวสิเป็นตัวใดก็ค่ะปู่
สองตัวก็พอแล้ว เน้นๆสองตัว
อืมสิเป็นตัวใดล่ะ
ไหนครับปู่ครับ
คืออยู่
เจ็ดหกศูนย์นะครับปู่
อืม เป็นศูนย์แม่ตัวหนึ่งไหม
อืม โอ้
นั่นหก
ครับ
เนี่ย
ตัวเดียวเลย
ตัวเดียวเลย
เจ็ดหกศูนย์เหรอครับปู่ ตัวเดิมเหรอครับ
อืมตัวนี้ก็ได้ดิศูนย์เจ็ดศูนย์หก
ศูนย์เจ็ดศูนย์หก
นี่นี่ตัวนี้ก็ได้นี่ตัวนี้เจ็ดได้นี่
ครับ
ตัวนี้หกนี่
อืม
อืม ตัวนี้ศูนย์
ครับ
ศูนย์กันละศูนย์กับเจ็ดมันมากัน
ศูนย์เจ็ดศูนย์หก
อืม
ซื้อไปเลยเจ็ดหกเจ็ดเจ็ดถ้าสองตัวก็เจ็ดหก
อืม ตัวไหน
มีสองตัวกับเจ็ดหก
เจ็ดหกแล้วเจ็ดหกเจ็ดหกเจ็ดศูนย์เนี่ย
อืม
ครับเจ็ดหกเจ็ดศูนย์
เจ็ดหกเจ็ดศูนย์ อืม เบิ่งเบิ่งคาถาไหมเนาะคาถาคาถาตัวนี้สิขังบ่
อืม
เออคาถาตัวนี้ขังคือออกแท้
นี่นะครับเนาะ
นี่มีเท่านั้นแหละ โอเคเลย
เจ็ดนี่ก็เจ็ดตัว
เจ็ดนะเจ็ดกับศูนย์มันอยู่นำกันนะ
เจ็ดหก แต่มันก็มึงอ่ะมึง มึง